วันนี้ไอจะพาคุณมาหา ปอดของกรุงเทพดีกว่านะคะ เรียกว่าสนามนี้ครบมากครบ มาฝึกได้เลยนะเขาจะมีสะพานมีอะไรอย่างงี้ เย้ เย้ เขาจะเป็นเค้กที่ใช้วัตถุดิบจากพื้นบ้าน ทุกอย่างหอมอร่อยแน่นอนว่าอยากไปตรงไหน หายใจโล่งๆได้ขอเชิญที่นี่ค่ะ ขมิ้นขมิ้น
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
โอ้โห นี่แต่งตัวขนาดนี้เนี่ยค่ะแน่นอนค่ะว่าเราจะไปตีเทนนิสกันนะคะเพราะว่าสนามเทนนิสอยู่นี่ ไม่ใช่ อะแต่งตัวขนาดนี้นะคะวันนี้ไอจะพาคุณมาหา ปอดของกรุงเทพดีกว่านะคะไม่ต้องขับรถออกไปไกลนอกเมืองเรามาอยู่ใจกลางเมืองเลยก็ที่นี่เนี่ยก็คือ Peppermint Bike Park ค่ะซึ่งอยู่ใจกลางเมืองอยู่แถวแถวเลียบทางด่วนนี้เองนะคะและที่ Peppermint Bike Park เนี่ยเขามีสโลแกนว่าลมหายใจที่มีคุณภาพของคนเมืองค่ะแน่นอนมีคุณภาพแน่ๆเพราะดูสิคะแค่หันไปก็เจอป่าแล้วอะ ป่าจริงๆเจอป่าเจอเลนปั่นจักรยานอุปกรณ์ที่สเก็ตก็ได้แต่ตอนนี้เขาให้เป็นจักรยานอย่างเดียวไปก่อนนะคะเพราะสเก็ตเดี๋ยวเขามีอีกที่หนึ่งด้วยนะก็เป็นลมหายใจที่มีคุณภาพจริงๆ เนี่ยมุมนี้มาดูเลยค่ะว่า อัตราการเช่าสมมติว่าถ้าเรามาแต่ตัวนะแล้วอยากปั่นจักรยานอยากมาออกกำลังกายแบบนี้ก็มีจักรยานให้เช่าด้วยนะคะจะเช่าจักรยานก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งชั่วโมงเช่าหมวกด้วยก็หกสิบบาทต่อครั้ง เช่าหมวกเนี่ยใส่ได้ทั้งวันถ้าเรามีจักรยานมาเอง เราก็เสียแค่ค่าผ่านประตูสองร้อยบาทต่อสองชั่วโมงนั่นเองนะคะเขาจะเป็นสัดส่วนเลยคือเนื้อที่ตรงนี้เนี่ยในเลนจักรยานเนี่ยมีทั้งหมดแปดไร่ค่ะแบ่งสัดส่วนมากส่วนตรงนี้ก่อนจะเข้าไปข้างในตรงนี้ก็จะเป็น souvenir shop นะคะของ Peppermint นะคะ ข้างในไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ ทันแทนสวยงามมาก เป็นอาคารที่ เก๋เท่มากเลยคุณจะเช่าจักรยานสิ่งแรกที่ต้องรู้ก็คือส่วนสูงของเราก็คือแจ้งเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาจะมาดูควรจะต้องเป็นจักรยานแบบไหนและที่นี่ ถ้าคุณจะเอาจักรยานมาเองขอบอกเลยว่าคุณควรจะเอา mountain bike มานะเพราะว่าเขามีสนามให้เลือกทั้งแบบปั่นชิลๆสวยๆสบายๆกับ mountain bike โอ้โหขึ้นมีเนินที่เราเล่นมีอะไรต่างๆมากมายเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองแต่ตอนนี้เราต้องมาเลือกจักรยานก่อนนะคะ จักรยานมีเยอะมาก ซึ่งเลือกได้แล้วจริงสำหรับไอเนี่ยจักรยานที่เหมาะที่สุดคืออันนี้เลยค่ะ นี่ ไม่ใช่ อันนี้สำหรับเด็กเล็กคือเด็กเล็กก็ได้มาฝึกไถก็ได้สำหรับครอบครัวที่จะพาลูกๆมาฝึกในการเริ่มต้นที่ไม่รู้ว่าเขาจะชอบไม่ชอบจักรยานพาเขามาไถก่อนก็ได้ยังไม่ต้องซื้อมาเช่าก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เมื่อได้จักรยานแล้วเดี๋ยวเราไปลองสนามกันว่าสนามนี้เป็นไงบ้างปะ ก็ถ้าจะปั่นแบบชิลๆสีฟ้านี่นะคะก็ประมาณรอบนึงเนี่ยก็ห้าร้อยเมตรเองค่ะแต่ถ้าจะเอาแบบ adventure มันๆเลยเนี่ยนี่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนี่สีเทาสีเขาเรียกสีเทานี้เข้าไปแล้วก็ไม่ต้องห่วง คือมาที่นี่เขาจำกัดแค่สามสิบคนต่อรอบเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครมาเกินเป็นคนที่สามสิบเอ็ดก็ต้องนั่งรอสองชั่วโมงต่อหนึ่งรอบไป ลุย โอ้โหนี่ เรียกว่าสนามนี้ครบมากครบ มาฝึกได้เลยนะเผื่อเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ คือสองชั่วโมงนี้ครบเลยมีทั้งสะพานสะพานขึ้นเนินสะพานเล็กสะพานน้อยมีทั้ง curve ต่างๆนะคะ โหครบสองชั่วโมงไงว่ามีหอบอะ แล้วก็สนุกด้วยสิ่งที่สำคัญก็คือหมวกกันน็อกถ้าคุณไม่มีเช่าได้แต่ถ้ามีก็ของเรามาเองได้ไปต่อ ไหวไหมเนี่ย ส่ง ส่งไม่ไหวอันนี้ ดาวมาแบบไม่กี่ตังค์ ก็นี่แหละ ข้อดีของจักรยานนี่แหละซอกแซกไปได้ตามซอยต่างๆเวลาคุณไปเที่ยวนะคะเอาจักรยานไปหนึ่งคัน ตรงไหนที่รถไปไม่ได้เราไปได้ไป ก็จักรยานไม่ได้มีเอาไว้ปั่นเขาอย่างเดียวนะบางทีเราก็ต้องถนอมเขาบ้างเดินจูงเขาไปบ้างนะเราก็ต้องดูแลรักษาเขา จักรยานก็สำคัญมากไม่ใช่เดินจูงไปแบบนี้ ดูไม่เท่หลังค่อมด้วย นี่ จับแค่นี้ เหมือนพาเพื่อนไปเที่ยว มาเที่ยวตรงนี้กันเถอะเสียงไม่ใช่เสียงจักรยานหรอกเสียงคนจูงจักรยานนี่แหละ หอบพลุงพลังเลย
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
โอ้โห ว่าไปแล้วนะคะ การปั่นจักรยานเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่สนุกคุ้มมาก เพราะว่าเนี่ยเราได้ออกกำลังกายทั้งแขนขา แล้วก็อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้นะคะ มีต้นมงต้นไม้แบบนี้ โดยเฉพาะสนามที่ อยู่ในเมืองแบบนี้หายากนะคะ มีเทรคทุกอย่างครบ แล้วก็ที่สำคัญมีต้นไม้ ทำให้เราหายใจได้แบบสดชื่น ก็สมกับเป็น ลมหายใจที่มีคุณภาพของคนเมืองจริงค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ คนเมือง คนเมืองที่มีคุณภาพ แม่ เดี๋ยวจะล้มโชว์ซะหน่อย อ่อนซ้อมขาอ่อนไปหน่อย ไม่เนี่ยเลี้ยวลงเงี้ย น่ากลัวมาก เพราะว่ามันต้องหัก แต่ถ้าขับรถเนี่ยไม่ห่วงเลย ดิฟเลยดิฟ ลองดู ว้าว เฮ้ยเจ๋ง ตกใจตัวเองเลยอ่ะ เฮ้ย ขึ้นมาได้อ่ะ จริงๆไม่ได้เป็นพิธีกรอย่างเดียวนะ เราเป็นนักกีฬานะ นักกีฬาทีมชาติ นางแบบพักไว้ก่อน ตอนนี้เป็นนักกีฬาทีมชาติ แต่ไม่รู้จะชาตินี้หรือชาติหน้า ตรงนี้เขาบอกให้ slow down นะ เพราะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วการที่ slow down ก็คือการเลี้ยงเงียเลี้ยงเบรกแล้วค่อยๆลงมา ทางที่ดีนะ ขอแนะนำว่า สองชั่วโมงเนี่ย หนึ่งชั่วโมงแรกคุณมาสำรวจพื้นที่ก่อน ค่อยๆขับ ค่อยๆเดินสำรวจก่อนว่าเป็นไง พออีกชั่วโมงนึงก็ลุยเลย ไป พูดถึงเนี่ย ว่าไปแล้วนะคะ การที่ได้ออกมาในสถานที่โล่งๆแบบนี้เนี่ย ขออนุญาตถอดแมสเลย เพราะว่าที่นี่อากาศดีจริงๆ แล้วก็ ต้นไม้เยอะมาก การที่เราได้ออกกำลังกายบ้าง มาปั่นจักรยาน มาเดินมาวิ่งมาเล่นแถวๆนี้บ้างเนี่ย ก็ถือว่าทำให้ร่างกายเราสดชื่น เฟรชขึ้นมานะคะ หาที่หาทางซึ่งปอดของกรุงเทพแบบนี้ใกล้ในเมืองแบบนี้ลมหายใจที่มันมีคุณภาพแบบนี้เนี่ย มันไม่ไกล อันนี้ขอแนะนำเลยว่ามาที่นี่ได้เลยค่ะ ไป ฮึด เย้ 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 และที่นี่เป็นปอดอีกหนึ่งข้างค่ะ เพราะคนเราต้องมีปอดสองข้างไง ปอดกลางเมือง เราไปเจอมาแล้วปอดกลางเมืองข้างหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้างที่ทำให้เราสดชื่นหายใจโล่งมากๆเลย ถ้าคุณคิดถึงว่าอยากไปตรงไหน หายใจโล่งๆได้ ขอเชิญที่นี่ค่ะ ขมิ้น ขมิ้น นี่ มาดูแผนที่ก่อนเลยร้านขมิ้นนะคะ เขาบอกว่าพอนี่เราเดินเข้ามาทางเข้าปุ๊บ แบ่งเป็นสองอย่าง มีคาเฟ่กับ cuisine นะ แล้วข้างใน ตรงนี้แหละ ปอดของเขาล่ะ ข้างในเป็นสวนป่านั่นเองหูแค่มองไปดูสิ ชุ่มชื่นมากอะวันนี้ฝนตกนิดๆด้วยอะเขาบอกว่าถ้ามาป่าต้องมาวันฝนตกอย่างนี้แหละมันจะชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมากๆ โอ้ยนี่ มีลำธารด้วยอะมีปลา มีน้ำตกเล็กๆด้วย นี่มันสวนป่าชัดๆส่วนใหญ่แล้วนะคะ เวลาเราไปตามคาเฟ่อะไรกันเนี่ยเขาจะทำเป็นสวนดอกไม้สวยๆงามๆแต่น้อยมากที่จะเจอสวนป่าแบบนี้ นี่นี่ครึ้มมากนะ เป็นสวนป่าที่แน่นไปด้วยแบบ พันไม้ต่างๆเลย อย่าให้ไอแยกเด็ดขาดว่า <laughs> มันเป็นพันไม้อะไร เพราะว่าไม่รู้รู้แต่อ่ะรู้อันนี้เฟิร์นเฟิร์นชัวร์ ตอนแรกเนี่ยเราเห็นแบบ โอ้โหต้นไม้ครึ้มแล้วต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แอบบอกเอามา ที่นี่เนี่ยเพิ่งเปิดมาได้สองปีค่ะ แล้วพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วตัวเดิมของเขาเลยก็คืออาคารสองหลังนี้ เป็นอาคาร cuisine กับคาเฟ่ ตรงนี้คือพื้นที่โล่งๆทั้งหมด แต่ในเวลา ก่อนจะเปิดร้านหนึ่งปีเนี่ยแหละ เอาต้นไม้มาลงเลย จนกลายเป็นป่ากลางเมืองได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดอะ สวยมากชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมาก นี่นี่มาดูนี่ เนื้อเต้นตุบๆเลยเพราะว่าทุกอย่างมันมันดูสดชื่นมากๆ แล้วเขาเปิดเพลงเบาๆลำโพงก็จะฝังไว้อยู่ข้างใต้แบบตามต้นไม้นะคะเป็นเพลงเพราะๆเบาๆ เหมาะกับการมาแบบมารีแลกซ์ได้ มานั่งทำงานมานั่งสูดออกซิเจนจากต้นไม้ เพราะเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
เมืองไทยประกันชีวิต ประกาศแผนปีเสือ มุ่งเน้นการเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน เปิดกลยุทธ์ เอ็ม ที แอล Next to You ตอบโจทย์ทุกมิติ ปักธงขึ้นแท่นผู้นำตลาดด้านความคุ้มครองสุขภาพ และการบริหารความมั่นคง นายสาระล่ำซำ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน หรือ เอ็ม ที แอล กล่าวว่าทิศทางการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมืองไทยประกันชีวิตตั้งเป้าหมายการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง และยั่งยืนในทุกมิติ พร้อมดำเนินกลยุทธ์ภายใต้แนวคิด เอ็ม ที แอล Next to You ที่มุ่งเน้นการพัฒนารอบด้านอย่างไม่หยุดยั้ง
เอาเป็นว่าปี หกสี่ เนี่ย เอ็ม ที แอล กำไรดีกว่าปี หกสาม
เพื่อก้าวเคียงคู่ดูแลทุกช่วงของชีวิต ส่งมอบความสุขและรอยยิ้มแก่ลูกค้าในทุกกลุ่ม พร้อมสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงอย่างยั่งยืนแก่ลูกค้า พนักงาน สังคม พันธมิตร และผู้ถือหุ้น
พูดแค่ว่าการบริหารจัดการของบริษัทประกันเนี่ยจำเป็นมาก เอ็ม ที แอล เนี่ยสามเท่าหมายความว่ามูลค่าที่เป็นอยู่เนี่ยเติบโตขึ้นมาสามเท่า นะครับหมายความนั่นก็คือกลับมาว่า portfolio ของ เอ็ม ที แอล เป็น portfolio ที่ healthy มาก มีความหมายมากๆ
รวมถึงการยกระดับองค์กรสู่ความเป็นสากล เพื่อสามารถรับมือกับโลกยุคดิจิทัลแบบเต็มตัว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เมืองไทยประกันชีวิต พร้อมพัฒนาในทุกด้าน เพื่อก้าวเดินไปพร้อมกับคุณ ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
หืม พออากาศดีๆ บรรยากาศดีๆ ต้นไม้เยอะอย่างเงี้ยมันก็โล่ง ก็เลยขออนุญาตเปิดแมสนะคะ ต้องบอกว่า ร้านขมิ้นเนี่ย อยากให้ดูตัวอาคารนี้ อาคารนี้เนี่ยเก่าแก่มากนะ อายุเท่าไอเลยค่ะ <laughs> ห้าสิบ ปี อาคารนี้ ห้าสิบ ปี คือมีมาก่อนถนนตรงนี้ที่ตัดใหม่อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาคารสอง สองหลังเนี่ยเป็นบ้านเก่า แล้วก็ เอ่อ ตัวร้านเนี่ยก็จัดแต่งอย่างที่ไอเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ แต่ว่าจุดสำคัญของร้านนี้เนี่ย เอ่อ Kamincuisine and Cafe เนี่ยนะคะ เขามีเรื่องของขนม พูดเรื่องขนมก่อนดีกว่า ขนมเขาเนี่ยเป็นเค้กก็จริงแต่ว่าเขาจะเป็นเค้กที่ใช้วัตถุดิบจากพื้นบ้าน
เขาเป็นร้านขายอาหารใต้ใช่ไหมคะ ดังนั้น ผลไม้อะไรต่างๆ ขนมอะไรของของทางใต้เนี่ยที่มันออกตามฤดูกาลก็จะหยิบยกนำมาแล้วทำเป็นขนม อย่างอันเนี้ยไม่เคยทานเลยอ่ะ อันนี้เป็นเป็นลูกหยีอ่ะ เอาลูกหยีไปทำขนมอ่ะ เคยทานไหมอ่ะ ไม่เคย แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมาช่วงไหนก็ได้นะ ไม่ได้ เพราะว่าขนมเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามฤดูกาลอย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนเลยลูก ทาร์ตลูกหยี นี่ลูกหยี นี่เห็นลูกหยีไหม ชิมแล้วนะ อือหือ อยากจะอวดมากเลย มันไม่หวานอย่างที่คิดเลย คาราเมลกลมกล่อมมาก แล้วก็ตัวลูกหยีอร่อยมากค่ะ เฮ้ยโดนอย่างแรงอ่ะ ในส่วนขนมเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเขาจะเอาวัตถุดิบ อันนี้เป็นมะพร้าว ก็มะพร้าวมาจากทางใต้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำลูกหยีโซดา โอ้โห นี่ดู นี่ดู ดูจานรองเขาซะก่อน อือหือ อืม ร้อนๆมานี่นะ ลูกหยีโซดานี่ชื่นใจมากค่ะ กับกับอีกอันนึง อันนี้ขอแนะนำเลย เพราะว่าถ้าพาน้องๆหนูๆมาเนี่ย เขาอาจจะไม่อยากทานชากาแฟนะเด็กๆเนาะ ทานอันนี้ค่ะ นม เขาเรียกว่านมหิมพานต์ อืม เพราะว่าใส่มะม่วงหิมพานต์ไงคะ แล้วก็ใส่นม มันเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เอามาปั่น อร่อยมาก คือขนมไม่ได้หวานมากเลยนะคะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเรานั่งข้างนอก แล้วเราหันไปชมอาคารเนี่ย ก็ ก็สวยนะคะ แล้วที่สำคัญคือเขาก็เอาอาคารเก่าเนี่ยเอามาตกแต่งใหม่ใส่กระจกเข้าไปให้ดูโปร่งๆนะคะ แล้วก็สามารถเลือกนั่งได้ ไม่ว่าจะนั่งอยู่ข้างใน แล้วมองออกมาเห็นต้นไม้เยอะๆ ก็สดชื่นดี หรือจะนั่งข้างนอก ดูต้นไม้หายใจโล่งๆ มองไปสุด เอ่อ ไปที่ตัวอาคาร ก็สวย คือสวยแบบ minimal minimal อะ เออ สวยแบบธรรมดาธรรมดาแต่สวยเก๋ ปอดของคนเมืองที่ โอ้โห ชื่นใจมากๆเลยตรงนี้โอ้ นี่ แล้วนี่ในส่วนของ เอ่อ cuisine นะคะ ก็เป็นร้านอาหารที่เป็นอาหารใต้ ต้องบอกว่าวัตถุดิบเนี่ยก็คือนำมาจากใต้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เอ่อด้วยความที่เขากินตามฤดูกาล ดังนั้นเนี่ยบางเมนูบางอันก็อาจจะไม่มีเวลาที่คุณมาที่คามินเนี่ย เขาเน้นย้ำค่ะว่าเป็นอาหารใต้รสมือแม่
คือ <laughs> นี่พูดไปกลืนน้ำลายตลอดเวลาเลย คือรสชาติเนี่ยจัดจ้านตามสไตล์คนใต้เลยนะคะ ทุกอย่างถึงรสถึงเครื่องทั้งหมดเลยนะคะ แหมพูดแล้วนี่พอดูปุ๊บ ขาดไม่ได้เลยคือใบเหลียงผัดไข่ ส่วนอันนี้น้ำพริกระกำไม่เคยทานอ่ะ แต่เดี๋ยวจะได้ลองอันนี้น้ำพริกระกำก็มีเครื่องเคียงต่างๆ นี่มีอันนี้ด้วย สตอนี่ แล้วก็ อันนี้ยำหัวปลี กุ้งแพ โห คือคือแค่การจัดจานก็น่าทานแล้ว อันนี้แกงเหลืองปลากระพงนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ใบเหลียงต้มกะทิ แล้วก็มีกุ้งสดๆด้วย ส่วนอันนี้ปลาทรายทอดขมิ้น แล้วก็สุดท้ายอันนี้ขาดไม่ได้เลยคือสตอผัดกุ้งนะคะ นี่ผักผักเคียงนะ เพราะว่าพออาหารรสจัดแล้วเนี่ยเราก็รับประทานผักเข้าไป แต่อันนี้ค่ะอยากจะโชว์มาก มามา อันนี้คือข้าวสังหยด คือที่ร้านนี้เนี่ยมีข้าวสังหยดบริการด้วยแล้วแต่ที่เราจะสั่งนะคะ หรือจะทานข้าวขาวก็ได้ แต่ว่าลองทานข้าวสังหยดดีกว่านะ ก็เรียกว่าต้มผัดแกงทอด ทุกอย่างหอมอร่อยแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญก็คือรสชาติ เดี๋ยวขอชิมก่อนเลยดีกว่า เรื่องราวของปอดเนี่ยอีกข้างหนึ่งที่เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะจริงๆที่นี่เนี่ยครบเลยนะ เอ่อรสสัมผัสนะ ตา ตาดูเนี่ยความชุ่มชื่นนะคะ หูได้ยินเนี่ยเสียงน้ำสบายๆ จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้สัมผัสรส ถือว่าครบเลยค่ะในวันนี้สำหรับเที่ยวไป Like a Local ในเรื่องของสุขภาพปอดที่ดีของเรานะคะ ปอดกลางเมือง ปอดของคนกรุงเทพอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองค่ะ และถ้าคุณมีสถานที่ที่ให้เราไปหายใจโล่งๆแบบนี้นะคะ ที่ไหนที่อยากจะแนะนำที่ใกล้บ้านคุณ ก็แนะนำเรามาได้ค่ะ เราจะได้มานำเสนอแบบนี้ แล้วก็บอกเพื่อนๆ บอกต่อกันนะคะ ให้เขามีสถานที่ดูแลร่างกายและจิตใจ แล้วก็ปอดของเราให้ดีด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะ เมืองไทยประกันชีวิตที่เดินทางไปกับเราทุกที่เลยนะคะ ชมรายการนะคะก็ชมได้ย้อนหลังทาง IE Channel นะคะ ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจหรือว่า Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนครั้งหน้าเราจะไปไหนบอกเลยดีกว่า ครั้งหน้าเราไปขึ้นเหนือ แต่จะไปไหนอย่าลืมติดตามค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน เดี๋ยวไอขอชิมอาหารใต้ทั้งหมดนี้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยยังไง ชิมก่อนแล้วนะ สตอก่อนเลยนะ วันนี้สวัสดีค่ะ อืม กินอาหารใต้เราต้องบอกอย่างนี้เลยร่อย ร่อย ร่อยอย่างแรงนี่ ร่อยจังหู้ มาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เรื่องของการดื่มชาเป็นคุณธรรม เป็นการยอมรับการเคารพซึ่งกันและกัน ร่มมะกายอน
ร่มมะกาย
ใช่ใช่
เฮ้ย ดูข้างใน
ใช่ทั้งร่มทั้งโครงสร้างทั้งหมดมีที่มาที่ไป
คือทำเพื่อพุทธบูชา
ใช่
พี่แม็กพามาที่ไหนคะเนี่ย
ที่ใกล้ๆกับบ้านมะกายอนอำเภอแม่วาง ตรงนี้เขาเรียกว่าที่มหานครดอกไม้แอดเชียงใหม่ มหานคร
โอ้โหนี่คำว่ามหานครนี่คือใหญ่มาก
ใช่